สวัสดีครับ สวัสดีนานาสุขูสุขคนเนาะครับที่เข้ามารับชมติดตามในช่องของโจอีสานบ้านนาครับผมสวัสดี FC เนาะครับสุขูสุขคนเนาะครับ ที่เข้ามา รับชมคลิปให้กำลังใจเนาะครับมื้อนี้ก็สิพาออกหมายยามมื้อเว้นครับนานาครับ อ่างเก็บน้ำคือเก่าครับผมเนาะมาหาเลาะยิงปลานิลครับ มื้อนี้ก็มากับ ยางเนาะมัดยางมาใหม่ครับ สมใจเอกหนึ่งครับผม15มิลลู3เนาะครับกับไอหัวพอกเนาะครับ นี่ครับหัวพอกเชื่อมไฟฟ้าครับผม นี่ หัวพอกเชื่อมไฟฟ้าครับนานาครับ เนาะเฮ็ดเองครับผม เนาะ ยาว7เส้นครับพอก7เส้นเนาะ ความยาวของลูกดอกอะ40เส้นครับนานาครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเลยครับผม ว่าสิได้ผลงานบ่เนาะสำหรับมื้อนี้ครับผมไปเดี๋ยวพาขี่รถเลาะไป ยิงทางพุ่นเนาะ ไปเลยครับผม เอานานาครับนี่แหละครับบรรยากาศในเขื่อนเนาะครับเนาะ เงียบๆครับมื้อนี้บ่ทันได้เห็น เซียน ที่เขาเจ้ามาตั้งบันไดเนาะครับเงียบกริบเลยครับมื้อนี้ อากาศมันครึ้มว่าหรือจังไดก็บ่รู้คือกันเนาะครับเนาะ ก็ถ้าไปลุ้นนำกันเลยครับว่าจะได้ยิงปลาบ่มื้อนี้อากาศครึ้มมากเลย จังฝนสิตกครับผม เอานานาครับ นึกว่าบ่ถือ ยิงปลาคอครับผม ก็เลยบ่ได้เปิดกล้องเนาะ ตอนยิงก็บ่ได้เปิดอีก ตอนเช้าก็ ว่ามันบ่ถือพอดึงขึ้นมา โอ้ใส่งามเลยครับผม นี่ครับ ว่ามันบ่ถือเอาแต้มแรกแหกมันมาแล้วครับผม ใส่ปนครับ ปลาเมื่อนี้เป็นเงียบๆครับ อากาศมันครึ้มพร้อม โอ้ ผมอยากเก็บปลาครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ นานาครับปลา นิ่นเนาะ แต่ใส่ว่าไงครับผม เป็นฝูงเลยว่ะ อยู่ไกลไปหน่อย ต้องเงาๆครับนานาครับ ปลายัง คอครับเมื่อกี้นี่ถือบ่ โอ้บ่ถืออีก โอ้ยิงปลาบ่ถือ พลาดอีกแล้วครับนัดแรก ยิงชะโดครับนั่นน่ะโอ้ของว่ะ ใส่สิได้ลงครับ เม็ดเต็มเลย รู้ว่าดึกได้ถึกใส่ ใส่ก็ อาจจะ3เลยเนาะ เรียบร้อย ติดบัวครับ สงสัยสีได้ลงครับนานาครับ ของบัว ป่าอยู่วะ คือนิ่งแท้ จะต้องปล่อยไว้ก่อนครับผม เอานั้นนะครับเดี๋ยวพาลงกับปลาเนาะ ของครับผม ชะโดครับ เปียกแต่เศร้าเลย บลูใส่น่าจะ2 บวกนะบลู น่าจะลึกครับ ของอยู่บัวนี่ เหนียวขนาดกับนานาบัวก็ได้ น้ำเพียงเอิกเลยวะ ไม่อะเชือก พัน ไม่เห็นป่าเลยโอ้ พันคักครับนั่นแหละ โอ้นี่ครับผม โอ้ ใส่ไงเลยครับนะ ใช่ละ โอ้ นี่ครับผม 3-4 โลได้ พันแล้วยิ่งเข้ากลางโตเลย ไป มันมาแล้วครับผม เอานานาครับ ก็ไปเอาขึ้นมาแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับผม สวยงามครับตัวนี้ก็ประมาณ3 โล 3 โลครึ่งได้3 บวกเนาะครับเนาะ เดี๋ยว นี่ครับผมสวยงามครับผม ไป เดี๋ยวไปติดตามกันต่อครับผม มาแล้วครับ เปียกเลยครับพี่น้องครับ ครับนานาพอดีแกมาตกปลาเนาะ <laughs> แกแวะมาเบิ่งปลาครับนานาครับ แกแวะมาเบิ่งมาขอเบิ่งปลาครับ เพิ่นว่าเพิ่นกะบ่เคยตกครับแต่ว่าอยากลองครับผมเพิ่นกะมาขี่รถเลาะเล่นเนาะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันต่อ เมื่อกี้ยางหลุดครับนั่นน่ะมัด ก็รู้สึกว่ามัดแน่นอยู่นะ แต่ว่าหลุดเนาะ นี่ครับยางหลุด กระแทกไม่รู้ว่ากระแทกปีกตรงไหนครับแตกครับนี่ยางไหม้เลยครับ เสียของเลยไม่รู้กระแทกปีกตรงไหน น่าจะทั้งใต้นี่แหละ เป็นหลายเทื่อเลยครับ มันหลุดแล้วมันมากระแทกเนาะ ยางแตกเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม โดนไหมไม่โดนอีกอะ ตายไปถืออีกอะ อะไรวะ เอานานาครับเมื่อกี้จอดรถปุ๊บเห็นชะโดจิ๊บอยู่ซื่อนี่เนาะ ใส่ไงเลยครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันสิขึ้นจิ๊บอยู่บ่ นะครับ ยิงชะโดอีกแล้วครับผม เปิดกล้องพระท่านอีกแล้ว นี่ของอยู่นี่แล้วนี่ครับ นี่ต้นบัวนี่ ของเนาะ ของอยู่พี่ครับผม ของอีกแล้วของอีกแล้ว ใส่ไงอยู่ครับผม ของเนาะ เดี๋ยวลงเอาดีกว่าเนาะ บ่เสี่ยงดึงครับ ยังอยู่ครับยังอยู่นี่อยู่กอบัวนี่ครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวจังลงเอาเนาะ เปิดกล้องมาท่านเนาะมันขึ้นจิบอยู่นี่เนาะ ยิ่งมันลงแล้วยิ่งรัด เอาไว้ก่อนครับผม ของอยู่นี่แหละปล่อยมัน ขั้นดึงเดี๋ยวมันสิขาดสิรุดเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม เอานานากับสิพาลงมาป่าเนาะครับเนาะ ไม่รู้ว่ามันยังอยู่บ่หรือมัน หลุดไปหรือมันตาย ไปเบิ่งน้ำกันครับผม เห็น มันนิ่งไปโดดแล้วเนาะครับเนาะ ไม่รู้ว่ายังอยู่บ่ เพราะว่ามันของนะครับ ผมก็เลยปล่อยไว้ ลงรอบสองแล้วนานาเอ้ย <laughs> ของสิพี่ครับ ของอยู่ไกลขนาดเลยบ้านนี้ พัฒนามันลึกขนาดเลยมงโค้งนี่ครับ ของคักแท้ ของสักขนาดนี้นะครับ บัวกนาครับผม ทั้งหนาทั้งคมครับ ใส่เลยเนาะ น้ำลึกครับ ของลึกแท้ ใส่เลยป่า ไม่เห็นป่าเลยไหน ส่วนเสือกก่อนครับผม พันครับแท้ พันอยู่ไหนวะ เอ้าหลุดบ่ โอ้หลุดห้าง บ่เห็นป่าโอ้นี่ตายแล้วครับผม เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ใส่ไงเลยครับผม นี่ครับนั่นนะครับ โอ้ นี่เขานี่ครับผม โอ้มันครับ เรียกรอบสอง ขุมที่เก่าครับผม นี่ครับนั่นน่ะ ใส่กะ3 โลครึ่งเนาะเกือบ4ครับผม ประมาณนี้ครับ ไป เดี๋ยวทะลุนกันต่อครับผม โดนบ่ ปลานิ่นครับนั่นนะว่ารู้ถือบ่ ถือบ่วะเอาโดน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 ใส่ใจเลยครับผม โดนครับผมโดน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  มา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  โอ้ใส่งามเลยครับ ใส่งามครับผม นึกว่าโอ้เกือบมันบ่ถือติดหาง ติดหางครับนั่นน่ะ โอ้ใส่สวยครับผม เอาขึ้นก่อน อ๋อ ของ อึ๊บ อู้มาครับผม <laughs> ถึงหาง นี่ ไป มันครับ สวยงามเลยครับผม
ตัวใหญ่แต่ลูกพี่
ครับผม เอา ไปเดี๋ยวทะลุนกันต่อครับ เอาหน้าๆครับ แต้มที่3ครับผม ใส่งามเลยครับผม ปลานิ่นครับ เนาะ ยิ่งเข่าหางครับนั่นนะยิ่งเข่าหางเกือบบ่ถึก ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม มันๆครับ เอานานาครับสำหรับออกไม้มือนี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่า ได้ผลงาน อยู่ครับผมเนาะก็สุดยอดอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวสิพาไปสร้างป่าอยู่บ้านเนาะแต่ว่าก็เปิดให้เบิ่งก่อนครับผมนี่ครับ ปลาชะโด2ตัวเนาะ ใส่กับประมาณ ตัวนี้น่าจะ3 โล เกือบ4 โลครับนั่นนะครับเนาะ ใส่3 โล 3 โล 5 3 โล 5 3 โล 6เดี๋ยวสิพาไปสร้างเบิ่งอยู่บ้านเนาะครับ แล้วก็ปลานิ่นครับนั่นนะครับ เนาะปลานิ่นก็ได้ตัวหนึ่ง ชะโด2ตัวปลาคอน้อยตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปสร้างอยู่บ้านนะครับ ก็ได้3ตัวนี่แหละ นี่ใหญ่อยู่ <laughs> ชะโด
ปลาอะไร
ชะโดครับ
โอ้ ยิงไปไหนนี่
ยิงอยู่โค้งนู่นน่ะ
อ่า
ชะโด2ตัว
เป็นลาย
<laughs> พอได้กินครับผม